เก่งจ้า ตามต่อด้วยยายาแล้วก็น้อง น้องบอกว่าอยู่ไหนคะ
น้องแบมแบมยังอยู่ใต้เบาะกันอยู่นะครับผม เออ ไม่เป็นไรสองตัวก่อนก็ได้
อ่าได้มาแบบคู่หูดูโอนั่นเองค่ะจับมือทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
They are greeting the trainer by handshake. Wow, very lovely. And then everyone, please standing by your camera for this action.
อ่า โอเค ช่วงนี้ค่ะ เรามาดูลีลาการเล่นมายากลกันบ้างดีกว่า เริ่ม
One, two, three, yippee!
มายากลเก่งมายากลดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับผม เกิดอะไรขึ้นครับ อีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
one more chance. Look at the ball, the ball disappear in the air.
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
มาแล้วขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะฮะพวกเขาเหล่านี้นะครับนะโลมาเป็นสัตว์เลือดอุ่น
เราไปดูกันต่อนะคะลีลาของการออกกำลังกายหรือว่าเล่นห่วงฮูลาฮูปนั่นเอง
How to play hula hoop floating and dance. Music come on. เสียงปรบมือมาด้วยครับผม เย้เย้เย้ เย้ นี่
Oh my god very fast swimming
เออสามารถว่ายน้ำ
โอ้โหว่ายน้ำได้รวดเร็ว
现在海豚抵大球哎，เสียงปรบมือหาย They are balancing beach ball on their mouth. Very good. Please give them a applause.
ขอเสียงปรบมือ
Yeah.
สุดยอด
Excellent.
ว้าว
Dolphin will jump to touch the ball in.
ดาวเก่งลงไป one two three
Wow! Fantastic action.
Amazing
เขาใช้ครีบหางนะ
และ
นะแบบนี้เขาเรียกว่า tail walk ฮะ
หรือว่าการว่ายน้ำโดยใช้กล้ามหน้าท้องในการว่ายนั่นเองค่ะ
แล้วก็ครีบหางนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เอาละครับเรียกใครปรบมือขอให้ถูกหวย
เอ๊ะวันนี้นะ
ขอบคุณมากครับผม นี่แหละครับ
เอ๊ะ
รักกันน่ะรักกันน่ะนะฮะ
อ๋อ
เอาละครับ เชื่อว่าทุกท่านเคยเล่นสเก็ตบอร์ดมา
ใช่ค่ะ
วันนี้มาดูเซิร์ฟสเก็ตครับว่าทำได้ไหมหนึ่งสองสามมา
Very good
ถ้าชอบใจอย่าลืมปรบมือให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาจะดันฝ่าเท้าคุณเอกวันและคุณอนุชาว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 า
แอคโคด้วย
ครับผม
โอเค
ว้าวมาเลยครับผม อีฟับนี่
หายไปไหนแล้วคะ
นี่ขึ้นมาแล้วครับ
อ่าเอาขอเสียงปรบมือให้กับพี่เทรนเนอร์หน่อยค่ะ
โอ้โห เย้ ว้าว โอ้โหวัดหรือคุณวรวุฒินะครับ
น่าจะเป็นคุณวรวุฒิค่ะ
ไป ขึ้นไปยืนบนหลังโลมาครับ
โอ้โห Oh my god
แม่
เป็นยังไงคะ
ต้องรีบทิ้งตัวว้าวว้าวว้าว oh my god oh my god what are you doing
ว้าว
ยอดกันบ้าง
เรียกได้ว่าตื่นเต้นและเร้าใจกันเลยนะคะ
ครับผมทั้งเทรนเนอร์และโลมาจะต้องดำดิ่งลงไปลึกเจ็ดเมตรครึ่งนะครับและจะดันเทรนเนอร์ขึ้นมากลางอากาศแบบนี้ Rocket Show
เอ็งบาบูคาซ่า
Fantastic ว้าว นี่ยังกับหนังแบบในฮอลลีวูดกันเลยนะ
อ่าอควาแมน
มาแล้วปรบมือให้ด้วยครับ
อ่า
มีบางท่าน คุณ
อะไรคะ
น้องฟ้าแต่ตอนนี้มาดูการยืนบนปลายปากครับผม
เอาล่ะตรงนี้ค่ะด้านหน้าเวทีเลยนะคะส่งไปส่งรอยยิ้มจ้าเอ๋
และ ว้าว
ว้าว sweet my story
ท่านไหนที่สนใจอยากต้องการถ่ายรูปกับน้องโลมาจบโชว์เดียวของเราได้นะครับด้านหน้าเวทีกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โลมาสายพันธุ์นี้มีที่ไหนในบ้านเรา
มีแค่ ที พี จี